คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่สอบสวนโรคและตรวจหาเชื้อ COVID -19 ในวัดดอนแก้วค่ะ ที่ศาลาวัดดอนแก้วเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรักษาการแทนปลัดเทศบาลนครแม่สอดสั่งการให้เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่สอบสวนโรคและตรวจหาเชื้อไวรัส COVID-19 แก่พระภิกษุสามเณรและผู้ที่เกี่ยวข้องในวัดดอนแก้วทั้งหมดจำนวน 55 รายโดยเบื้องต้นพบผู้ติดเชื้อจำนวน 17 รายเพื่อแยกกลุ่มผู้ป่วยและส่งต่อข้อมูลดังกล่าวให้ทีมโรงพยาบาลแม่สอดในการดำเนินการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส COVID-19 ต่อไป และสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาจะนำภัตตาหารมาถวายพระวัดดอนแก้วเทศบาลนครแม่สอดขอเป็นข้าวกล่องมื้อละ 70 กล่องวันละ 140 กล่อง 2 มื้อ ท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพจะทำบุญวันใด สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-038-7582 เพื่อจัดคิวการถวายและทางวัดยังต้องการรับบริจาคแมสอาหารแห้งและน้ำดื่มเพื่อถวายให้พระและสามเณรตลอด 21 วันในการกักตัว